คือเราแบกเบสมาทั้งชีวิตนะ พอมาเจอตัวนี้เข้าโหรู้สึกเหมือนผู้เฒ่าเต่าอะ <laughs> เหมือนโงกุลที่แบบว่าเจอน้ำหนักหนักมาแล้วมาเจอตัวนี้เข้าแล้วสบายนะน่าจะเหวี่ยงมัน หนักแน่น <laughs> ครับผมโอ๊คครับมือเบสวง Big Ass ครับ คือก่อนที่จะเห็นเบส รุ่น Super P เนี่ยฮะ คือตอนแรกพอได้ยินคำว่า Dingwall เนี่ยจะนึกถึงเบสที่มีเสียงที่มีพลังมากๆอะไรเงี้ยนึกถึงเบสที่สายเมทัลสายแนว djent ใช้กันแล้วก็เสียงแตกๆแรงเยอะๆแล้วก็มีความเป็น modern สูงอะไรเงี้ยฮะเคยเห็นน้องๆเขาใช้อยู่แล้วรู้สึกว่าโอ้โหเราน่าจะไม่เหมาะกับ type ของแนวนี้เท่าไหร่หรือว่าเบสสไตล์นี้เท่าไหร่ คือพอได้ลองตัว Super P เนี่ยแล้วความรู้สึกต่างไปเลยคือเหมือนกับเราได้จับเบสที่เรามีความรู้สึกคุ้นเคยอยู่หรือต้องการที่จะใช้อยู่อะไรเงี้ยเพราะมีความเป็นธรรมชาติของเสียงแบบเบสที่เราใช้แบบอย่างแจ๊สอย่างพวก Music Man The Fender ที่เราเคยใช้อะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามันจะมีความ modern ขึ้นมาแล้วก็โทนของเสียงที่มันกว้างขึ้นคือไม่ใช่ว่าเป็นสไตล์นี้สไตล์เดียวหรือเป็นรุ่นแบบนี้รุ่นเดียวอะไรเงี้ยพอเรามี selector ที่มันเลือกแล้วก็ใช้แบบ pick up ได้ สี่แบบอะไรเงี้ยฮะเราก็รู้สึกว่ามันกว้างแล้วพอได้ลองใช้งานในการอัดจริงๆเอามาลองใช้อัดแล้วด้วยแล้วรู้สึกว่ามันสามารถที่จะอัดกับแนวหลายๆแนวได้อะไรเงี้ยฮะแล้วนี่ก็เพิ่งมาลองแบบใช้กับ distortion ดูแล้วก็ โอ้ชอบมากมันเหมาะกับการที่แบบเสียง distortion มันพุ่งไปเพราะว่าเบสรุ่นนี้เสียงกลางค่อนข้างชัดแล้วก็พอเสียงกลางชัดแล้วเวลามันไปกับพวก distortion แล้วมันออกมาแล้วมันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย fan fret นี่คือไม่เคยใช้มาก่อนเลยนี่เพิ่งมาลองในครั้งแรกด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันจับได้ง่ายและจับได้กว้างดีแล้วก็ตอนแรกคิดว่ามันจะลำบากนะแต่พอจับแล้วจริงๆแล้วคือมันเอื้อกับนิ้วมือมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะถ้าได้ลองแบบใส่สายใหญ่ขึ้นหรือว่าลอง drop เนี่ยมันก็จะดีกับโทนเสียงด้วยอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบเสียงที่เล่นออกไปมันนิ่งขึ้นอะไรเงี้ยด้วยก็คิดว่าแบบ มันก็เป็นอะไรที่แบบ combination รวมกันนะระหว่างความเป็นยุคเก่ายุคใหม่แล้วคิดว่าแบบมันกว้างดีมันหลากดีแล้วก็น่าใช้มากครับจริงๆแล้วตื่นเต้นถ้าจะได้ลองไปใช้จริงๆในการเล่นสดจริงๆอะไรเงี้ย โอ้ น้ำหนักเบาครับ <laughs> คือเราแบกเบสมาทั้งชีวิตนะ พอมาเจอตัวนี้เข้าโหรู้สึกเหมือนผู้เฒ่าเต่าอ่ะ <laughs> เหมือนโงกุลที่แบบว่าเจอน้ำหนักหนักมาแล้วมาเจอตัวนี้เข้าแล้วสบายนะน่าจะเหวี่ยงมัน <laughs> เรารู้สึกว่าถ้าได้เล่นในระยะเวลาที่ยาวๆ อย่างชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันก็จะช่วยเรื่องการ support ได้ดีขึ้น แล้วก็ยิ่งเราอายุมากขึ้นนะเรื่องส่วนใหญ่นักดนตรีก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายยิ่งหลังยิ่งบ่าเนี่ยฮะอันนี้จะเป็นปัญหาเยอะ อันนี้ก็ดีสำหรับนักดนตรีที่จะยืนพื้นในการเล่นดนตรีได้ระยะเวลาที่ยาวนานอะไรเงี้ยก็คิดว่าเบสรุ่นนี้น่าจะช่วยในเรื่องของสรีระในการเล่นให้สบายขึ้นแบกน้อยลง เป็นคนที่ชอบ neck ที่เป็นเมเปิลเนี่ยคอเป็นเมเปิลเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเวลาเบสคอที่เป็นเมเปิลแล้วเสียงจะใสเสียงก็จะคมชัดอะไรเงี้ยนะฮะโอ้ถูกใจมากพอรู้ว่าเป็นคอเป็นเมเปิลแล้ว จริงๆชอบตัว selector ที่มันเลือกเนี่ยกว้างดี มันแบบ มันปรับโทนได้เยอะ อย่างเช่นแบบสมมติจะเล่นเพลงแบบ ช้าหน่อยครับ เกือบ 20 ปีที่ไม่ได้เปลี่ยนเบส <laughs> ก็จริงๆแล้วถ้าใครอยากมาได้ยินเสียงตัว Super P นี่นะฮะ ก็ติดตามได้ตามคอนเสิร์ตเร็วๆนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อเบสหรือเปลี่ยนเบสอะไรบ่อยมากแต่จริงๆแล้วในรอบ 10 กว่าปีวันนี้ก็ไม่เคยได้เปลี่ยนเบสเลยฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่ได้ลองอะไรใหม่ๆนะก็คิดว่าตัว Super P นี่น่าจะตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างกับ sound ของ Big Ass นะครับ ลองไปติดตามกันดูฮะตามคอนเสิร์ตต่างๆได้นะครับ